สวัสดี FC เพ้ง101 ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาอยู่กันในช่วงรีวิวรถเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์หนึ่งยี่ห้อแล้วกันเป็นยี่ห้อยอดฮิต ยี่ห้อสุดฮอตของวัยรุ่นไทยนะครับ ที่ชอบมากที่สุดนั่นคือ Honda นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน body ของ City นะครับ ต้องบอกเลยว่า body คู่กันกับเขาเนี่ยนั่นคือ Jazz GK เนี่ยใครที่จะหาใครที่กำลังมองหาอยู่ต้องทำใจนิดนึงเรื่องอะไรเรื่องราคาแข็งนะครับ เพราะว่า Jazz GK เนี่ยว่าเนาะรถเขาไม่ได้ทำและไม่ได้ทำมาขายแล้วแต่นะครับยังเป็นรถตำนานที่วัยรุ่นยังถวิลหากันอยู่นะครับรถใหม่ๆปี 20 21 ยัง 500,000 กว่ากันอยู่เลยนะครับเหมือนราคายังใกล้เคียงราคามือหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับหรือปีต่ำ17 18 ลงมาก็ยัง 400,000 ไปปลายๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือถ้าใครที่แบบมองว่าGK มันแบบสูงไปผ่อนสูงไปนะ ผมมีเป็นเรียกว่าเป็น body คู่กันเนาะก็คือ Jazz GK เนี่ยจะเป็นทรง Hatchback ส่วน City เนี่ยจะเป็นทรงซีดานนะครับก็คือเขาเป็นรถคู่กันเครื่อง 1,500 เหมือนกันเด้เลยนะครับ รุ่นนี้อยู่ในรุ่นย่อยของ 1.5 V plus นะครับหรือ V บวกนะครับนี่นะครับมีไฟ multi-reflector ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าเนี่ยทรงเขาสวยมาก ถ้าเป็นตัวสุดท้าย minor change เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกระจังรังผึ้งนั่นคือ minor change นะครับตัวรถเป็นสีขาว รถ body เดิมๆสวยมากนะครับคันนี้มาเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงกระจังนี้ก็จะเป็น หัวไว้ลากนะครับผม มีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับล้อแม็ก C28 ด้วยใครชอบแต่งนะไม่ต้องเอาไปแต่งแล้วก็เอาไปขับได้เลยนะครับมีฝาครอบเบรก Brembo ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่ง ยางโตโย ยางโตโย TR1 นะครับลายนี้ต้องบอกเลยว่าแพงเอาเรื่องนะครับยางลายนี้นะสเกิร์ตตรงกลางนะครับ ฟิล์มกันทรงกันศาสตร์มีเรียบร้อยนะครับสปอยเลอร์หลังมีเรียบร้อยนะครับเป็นตัว V บวกนะครับแล้วก็ มีครีบฉลามด้วยด้านบนเห็นไหมเสาอากาศนะครับส่วนด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ นี่ตัวรถเป็นสีขาวตรงนี้ก็ตรงสปอยเลอร์ก็จะมีตำแหน่งไฟเบรกตรงกลางด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับสเกิร์ตข้างหลังเนี่ยลายเขาสวยมากเลยเห็นไหม แต่งมาแบบสวยผมว่าดูดีมากนะเนี่ยมีสเกิร์ตมีแม็กสักชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะรถแบบเอี่ยมๆอะไรเงี้ยคือขับแล้วมันจะรู้สึกสบายใจนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในแล้วก็เครื่องยนต์เขากันครับไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะครับภายในเริ่มที่แผงประตูแล้วกันนะครับแผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้านะครับด้านคนขับเป็นออโต้แล้วครับมี central lock มีล็อกไฟฟ้านะครับมาส่วนด้านในมีระบบกันลื่นเปิดปิดได้นะครับเปิดปิดไฟตัดหมอกมี multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้มีแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กเบาะหนังดูเบาะใหม่มากสวยมากด้ายแดงด้วยเห็นไหมดูดิใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็พรมเป็นพรม 6D ทั้งคันนะครับพรม 6D รอบคันเลยนะครับชุดนี้เบ็ดเสร็จมีล็อกทงล็อกเทคอะไรเรียบร้อยหน้าคอนโซลหน้าจอนะครับแอร์ออโต้เป็นแอร์ระบบสัมผัสดิจิตอลนะครับ เห็นไหมแอร์แบ็กเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับอยากให้ดูเบาะเห็นไหมเบาะเขาไม่ค่อยได้นั่งเลยเห็นไหมเบาะนี่จะสวยมากคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีมากที่ผมเจอ Honda City มาเนี่ยเห็นไหมอ่ะมาดูด้านหลังด้านหน้ายังไม่มีคนนั่งเลยด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะดูดิ ใหม่มากใหม่มาก นะครับดูคอนโซลนี่ไม่มีรอยเลยนี่เห็นไหมถ้าแบบเอาจริงแบบเป็นแบบบ้านที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเนี่ย จะมีรอยมีอะไรเงี้ยใช้งานเราเข้าใจนะแต่คันนี้ดูดิแบบเอี่ยมจริงนะครับใครหา City แบบสภาพสดๆสภาพแห้งๆผมแนะนำคันนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรสุดเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันปะมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันครับคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรแห้งนะครับแห้งมากๆดูฝากระโปรงอันดับแรกฝากระโปรงเดิมมกนะครับแล้วก็มี QR code ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับไม่ได้ทำสีมาเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับแต่เอ๊ะอะไรหายไปแบตเตอรี่นะครับผมอันนี้เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับลูกเก่ามาเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับเห็นไหมดูเครื่องเขาเครื่องเป็นเครื่อง 1,500 VTEC นะครับดูดิเอี่ยมนะครับรถไม่มีชนเลย และที่สำคัญนะครับผมต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยเราซื้อรถบ้านรถบ้านก็คือซื้อจากเจ้าของเก่าซื้อจากคนใช้ทุกคันนะครับรถที่เต็นท์เรารถที่ร้านเราทุกคันเห็นหน้าเจ้าของใหม่เห็นหน้าเจ้าของเก่านี่คือความสบายใจอีกหนึ่งอย่างที่ร้านเรามอบให้นะครับคือเอาว่ารถทุกคันมีที่มาที่ไปมีประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็ถ้าคันไหนไม่สวยเราไม่ซื้อเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆเลยเนาะร้านเราค่อนข้างจะคัดสรรเรื่องรถนะครับต้องบอกเลยว่าใครมาหาเราใครที่มาซื้อรถกับเรานะครับต้องบอกเลยว่ามาถูกที่แล้วครับพี่นะเราไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับเอาว่าสบายใจแน่นอนมาที่นี่รถทุกคันมีประวัติมีที่มาที่ไปนะครับอ่ะผมลืมบอกราคาเลยคันนี้มาเดี๋ยวเปิดให้ คันนี้นะครับ Honda City 1.5 V Plus นะครับ V Plus นะ V บวกเป็นปี 2017 นะครับเกียร์ออโต้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยสเกิร์ตรอบคันล้อ 428 ยางโตโยเห็นแล้วนะเมื่อกี้เบื้องต้นคร่าวๆนะ แห้งๆรถไม่มีชนนะครับบอดี้เดิมๆแห้งๆโอ้โหสุดๆเลยภายในเนียบๆนะฟังราคาดีๆครับ 398,000 บาท 398,000 บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทนะครับ84 งวดนะครับ แล้วก็คันนี้ปี 2017 เนี่ยสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตเนี้ยหรือสามารถจัดเกินก็ได้นะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตนะโอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไปให้นะครับท่านใดสนใจโทรมาทักมาได้เลยนะครับรีบถือเอกสารมาทำเรื่องรีบมาจองรีบมาจัดนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆสวยมากๆสวยสุดๆสวยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับท่านใดสนใจรีบทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ